สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bennie Oppa อีกแล้วนะครับ และคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าเครื่องกรองอากาศจาก T3 Technology นั่นเองนะครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น A5 ครับที่ใช้เทคโนโลยี TPA ฆ่าเชื้อด้วยประจุไฟฟ้าไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง แต่ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำได้ ตัวนี้นะครับเขากรองกันถึง 4 ชั้นเลยทีเดียวฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรีย PM 2.5 ดูดขนสัตว์ลดกลิ่นได้สบาย ยิ่งช่วงนี้โควิดกำลังระบาดครับมีเครื่องตัวนี้ไว้ที่บ้านก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับทำให้อากาศที่เราหายใจสะอาดแถมทำงานเงียบใช้งานได้ยาวเป็น 10 ปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองเลยครับ
ดูแล้วจากชิ้นนะครับแค่ขนาดแผ่นกรองอากาศของเขาอ่ะก็แบบใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะเครื่องมันต้องแบบใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็น่าจะกรองอากาศได้แบบห้องกว้างได้จุใจเลยทีเดียว
เรามาแกะดูในส่วนของตัวเครื่องกรองอากาศกันบ้างดีกว่านะครับ
หล่อไม่เบานะครับเนี่ยสูงเท่าไหร่เลยเนี่ยเวลานั่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบมาดูดีกว่าว่าใช้งานได้เป็นไงครับเอามาประกอบแล้วรีวิวให้ดูครับว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
พอแกะฝาหลังออกมาก็จะเจอในส่วนของแผ่นกรองต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เขามีตัวกรองหลายขั้นตอนมากเริ่มจากชั้นล่างนะครับจะผ่านเข้าไปเจอฟิลเตอร์ตัวแรกเลยคือกรองหยาบเศษผมเศษฝุ่นขนสัตว์ต่างๆจะถูกกรองอยู่ที่ชั้นแรกนี้นะครับซึ่งจะถูกส่งต่อไปที่ไส้กรอง generating electrode นะครับไว้สำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่ถูกดูดเข้ามาจากนั้นเขาก็จะส่งไปที่ขั้นตอนการดักจับฝุ่นละเอียดนะครับกรองได้ละเอียดขนาด 0.0146 ไมครอนอันนี้สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99.9% เลยครับยังไม่หมดครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับยังต้องผ่านขั้นที่4นะครับก็คือการกรองคาร์บอนนั่นเองเอาไว้ดูดซับกลิ่นสารระเหยต่างๆหรือแม้กระทั่งสารพิษนะฮะก็จะถูกดูดไว้ในชั้นนี้นะครับทำให้นอกจากอากาศที่ปล่อยออกมาจะสะอาดปลอดภัยปลอดเชื้อไร้ฝุ่นแล้วยังไร้กลิ่นรบกวนอีกด้วยครับเป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยใช่ไหม
และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์ t3 Technology นะครับก็คือเขาจะมีแอปอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเชื่อมต่อทุกอย่างนะครับเขาทำเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองอากาศอย่างนี้ใช่ไหมมีเครื่องกรองน้ำมีหลอดไฟกล้องวงจรปิดต่างๆด้วยนะครับมีเยอะแยะมากมายทั้งหมดนี้สามารถควบคุมสั่งการได้ด้วยแอปพลิเคชันของเขาตัวนี้เลยครับ
เพียงแค่คุณเข้าไปดาวน์โหลดแอป 3T Smart จาก App Store หรือ Google Play Store นะครับก็จะได้แอปหน้าตาแบบนี้มานะครับทำการเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi ตามที่แอปได้บอกเลยครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะทำการเลือกอุปกรณ์ที่ในแอปนะครับให้ตรงกับสิ่งที่คุณใช้งานอยู่นะครับง่ายๆแค่นี้คุณก็สามารถสั่งการเครื่องใช้ต่างๆได้โดยไม่ต้องเดินมาถึงตัวเครื่องแล้วครับ สำหรับเครื่องกรองอากาศตัวนี้นะครับในแอปก็จะแสดงผลหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งตัวเลขนี้นะครับก็จะแสดงความสะอาดนะครับของอากาศในห้องเรานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าบริสุทธิ์มากๆนะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งค่าต่างๆได้สะดวกมากๆเลยด้วยนะครับเราสามารถเปิดปิดเครื่องนะครับหรือว่าปรับโหมดใช้งานต่างๆปรับความแรงในการกรองนะครับหรือว่า สามารถที่จะล็อกไว้สำหรับการเด็กๆมากดเล่นก็สามารถทำได้นะครับหรือใครที่อยากตั้งเวลาให้เขาทำงานตามเวลาที่เรากำหนดนะครับก็สามารถตั้งได้ในแอปนี้เช่นเดียวกันครับ
ต่อไปจะเป็นการทดสอบการกรองฝุ่นควันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวแป้งแล้วกันนะครับ แป้งทาตัวนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างฝุ่นได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาจับเวลาดูกันดีกว่าว่าเขาจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ
ออกเยอะๆเลยเยอะๆเลย นี่มันจะได้สร้างฝุ่นควันเยอะๆนะครับ
เอาละนะตอนนี้ค่าความสะอาดของอากาศนะครับอยู่ที่ประมาณ 9 นะครับถึง 11 นะครับตอนนี้เปิดไว้ระดับสูงสุดแล้วนะครับ มาจับเวลากันดีกว่า เอาละนะเอาละนะ 3 2 1โอ้โห ตอนนี้นะครับค่าอากาศของเรานะครับอยู่ที่ 159 นะครับ สูงมากๆเลยจากเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ที่จะกลับมาเป็นค่าอากาศที่ประมาณ 11 เท่าเดิมนะครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับที่จะบ่งบอกสถานะของความบริสุทธิ์ของอากาศเรานะครับ ก็คือนี่ครับตรงนี้เลย นี่เขาจะเป็นแสงแต่ทีแรกนะครับเป็นสีแดงเลยนะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 10 นาทีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เขากรองได้ นี่ก็ถือว่ากรองได้เร็วเหมือนกันนะครับไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากว่าที่จะกลับไปถึง 11 เนี่ยเขาใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ เฮ้ยทุกคนตอนนี้กลับมาเป็นเลข10แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ นี่ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ 14 นาทีครึ่งนะครับผมอากาศตอนนี้ได้กลับมาเป็นอากาศบริสุทธิ์ที่สุดแล้วนะครับ เป็นสีเขียวนั่นเอง
ในส่วนของการทำความสะอาดนะครับ แผ่นกรองชั้นแรกให้ใช้แช่ในน้ำสบู่หรือผงซักฟอก และนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ส่วนชั้นที่ 2 ควรใช้ฟองน้ำหรือแปรงสีฟันแห้งๆมาปัดเพียงเบาๆนะครับ ชั้นที่ 3 เราสามารถแยกออกเป็น 3 ชิ้นได้นะครับ ถอดแยกออกมาแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ จากนั้นก็ตากให้แห้งประมาณ 1 ชั่วโมง และในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ให้เราเปิดฝาออกมาทำความสะอาดบ้างนะครับ โดยการใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนำไปเช็ดวนรอบๆตัวเซ็นเซอร์เป็นวงกลมเบาๆนะครับ
เอาละครับดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะสนใจและอยากจะเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศ A5 จาก 3T ตัวนี้นะครับราคาของเขานะครับอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับคุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook นะครับ 3T Technology นะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับใครที่กดติดตามนะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก100 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวแบบนี้อีกนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ